สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำไข่น้ำค่ะ ไข่น้ำหมูเด้งนะคะ ค่ะ ก็จะมีหมูเด้ง กระเทียมเจียว ไข่ไก่ พริกไทย ผักกวางตุ้ง ต้นหอม ผักชี เห็ดหอม เกลือป่น ผงปรุงรส น้ำปลา ซอสปรุงรส ลงมือทำเลยค่ะ เตรียมหั่นผักค่ะ ผักชีค่ะ หั่นเป็นท่อนค่ะ พักไว้ค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ นั่นเป็นผักกวางตุ้งค่ะ พักไว้ค่ะ เห็ดหอมค่ะ ตัดขาออก เห็ดหอมสดนะคะ พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตีไข่ก่อนนะ เราจะเจียวไข่นะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ไข่จะได้มีรสชาตินะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปเจียวค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราเจียวไข่ค่ะ น้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ ที่เราเจียวกระเทียมไว้นะ จากนั้นเราก็เจียวไข่ต่อเลยค่ะ ขอให้เหลืองเข้ากันค่ะ หลังจากเหลืองเข้ากันแล้วนะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ วางพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะ จากนั้นตัดให้เป็นชิ้นค่ะ ชิ้นก็จะพอดีคำค่ะ จากนั้นตั้งน้ำค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไป น้ำยังไม่ต้องเดือดนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเป็นหมูค่ะ หมูเด้งค่ะ ปั้นเป็นก้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำยังไม่ต้องเดือดค่ะ ใส่ลงไปเลย ปั้นใส่ไปจนกว่า เราจะเอามากน้อยแค่ไหนนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ เกลือป่น ซอสปรุงรส น้ำปลา ผงปรุงรส รอเดือดค่ะ จากนั้นใส่ผักกวางตุ้งลงไปค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะจากนั้นชิมรสชาติดูค่ะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ผักกวางตุ้งก็สุกแล้วนะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ใส่ทีหลังนะคะ ผักชีค่ะ น่าทานมาก กระเทียมเจียวค่ะ พริกไทยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย ตักเสิร์ฟค่ะ น่าทานมาก ไข่น้ำหมูนุ่มหมูเด้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ไข่น้ำหมูเด้งแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ